เพราะเมคอัพดีๆ ช่วยให้คุณมั่นใจได้ทุกสถานการณ์
ไหนๆก็เปียกแล้วนะคะ ดิฉันขอท้าค่ะ คุณมีเวลา 24 ชั่วโมง กับบุคคล 3 ท่านนี้นะคะ ที่ดิฉันรู้สึกว่าชื่นชอบมาก ท่านแรกนะคะ คุณรุ้งนะพิมพัทรานะคะ คนที่สองนะคะ คุณบอมโอลานวีรนนท์นะคะ และคนที่สามนะคะ คุณหลินวชิรพรอุณหประเสริฐกุลค่ะ จัดไปค่ะ 24 ชั่วโมง
คำเตือน หากคุณไม่รับคำท้าภายใน 24 ชั่วโมง คุณจะต้องบริจาคเงินเข้ากองทุน Retina เพื่อนำเงินไปสมทบทุน ซื้อเสื้อผ้าให้บ้ากางเกงแดงนี่